ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา จีนพัฒนาอุตสาหกรรมรีไซเคิลแบตเตอรี่อย่างรวดเร็ว เพื่อรองรับจำนวนแบตเตอรี่ที่เสื่อมสภาพ การใช้รถยนต์ไฟฟ้าและพลังงานหมุนเวียนในระบบโครงข่ายไฟฟ้า ล้วนต้องใช้แร่สำคัญอย่างลิเธียม นิกเกิล และโคบอลต์ รัฐบาลจีนเล็งเห็นว่าการนำแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้ามารีไซเคิลเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมาก ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา
Decades, the phosphorus extracted there was used to produce fertilizer.
หินฟอสเฟตจากเหมืองในเมืองอีชาง มณฑลหูเป่ย ถูกนำมาใช้ในการผลิตปุ๋ย แต่เมื่อกระแสรถยนต์ไฟฟ้าเติบโตขึ้น
Phosphorus
หินฟอสเฟตถูกนำไปแปรรูปเป็นวัสดุแคโทด
is the
ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของพลังงานที่ขับเคลื่อนยานยนต์นับล้านในปัจจุบัน ไม่ ไกลจากเหมืองดังกล่าว
Situated one of the world's largest
คือโรงงานขนาดใหญ่ของบริษัท
battery manufacturing
บรันท์ รีไซคลิง ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ
Then the precious byproduct is transferred to the next
ซีเอ ทีแอล ผู้ผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้ารายใหญ่ที่สุดของโลก
automatic workshop, where it begins a new life with fresh
บรันท์รีไซคลิง ใช้กระบวนการรีไซเคิลรูปแบบใหม่ในการนำแร่ธาตุสำคัญจากแบตเตอรี่ที่หมดอายุการใช้งานให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง
material.
的产品就是这两款，
รองประธานของ บรันท์รีไซคลิง
一个是磷酸铁锂，一个是三元锂。
กล่าวว่า ปัจจุบันแบตเตอรี่ที่ใช้กันมากที่สุดมีสองประเภท
我们回收之后做成这种电池材料以后呢，
คือแบตเตอรี่ลิเธียมไอรอนฟอสเฟต
又交回给蒙特施这个电池企业，
และแบตเตอรี่ลิเธียมแบบไตรภาค
然后他又拿着这个材料重新做成新的电池。
เมื่อผ่านการรีไซเคิลและแปรรูป
Names research.
วัตถุดิบจะถูกส่งกลับไปยังซีเอ
但现在通过机械自动化的方式呢，
ที แอลเพื่อนำไปผลิตแบตเตอรี่ใหม่อีกครั้ง
一条线单线可以做到
ด้วยระบบอัตโนมัติ
几百吨。
สายการผลิตหนึ่งสายสามารถแปรรูปแบตเตอรี่ได้หลายร้อยตันต่อวัน
对，从长期来看，这个技术路线还需要继续优化。
แต่ในระยะยาวเทคโนโลยีเหล่านี้ยังต้องได้รับการปรับปรุงและเพิ่มประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง อีกหนึ่งผู้เล่นสำคัญในอุตสาหกรรมคือบริษัท
Next step presents the biggest challenge
จี อี เอ็มซึ่งใช้ระบบอัจฉริยะใน
at the leading battery recycler G E M
การถอดแยกชุดแบตเตอรี่ นวัตกรรม ของ จีอี
Up does the
เอ็ม คือการพัฒนาเทคโนโลยีกระตุ้นปฏิกิริยาตัวเร่งทั้งอุณหภูมิสูงและต่ำ รวมถึงการสกัดลิเธียมที่มีความแม่นยำสูง ทำให้อัตราการกู้คืนลิเธียมสูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
人工去撬的话，可能
รองผู้จัดการทั่วไปของจีอีเอ็ม
一天可能处理两个包，现在我这边
กล่าวว่า นับตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบสาม
最近可以达到四十个包
บริษัทพัฒนาระบบถอดแยกแบตเตอรี่ทำให้สายการผลิตหนึ่งสายสามารถจัดการแบตเตอรี่ได้ถึงสี่สิบชุดต่อวัน
每天，然后下一步可能达到一百个包以上。在这个各级政府的支持科技创新上面的话呢，这个我们的研发的动力啊，保障是相当充足的。
ปัจจุบันจีนมีอัตราการรีไซเคิลนิกเกิล โคบอลต์ และแมงกานีสสูงเกือบ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และรีไซเคิลลิเธียมได้กว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา แบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าที่ปลดระวางแล้วกว่า สามแสน ตัน ถูกนำกลับมารีไซเคิล ช่วยลดความจำเป็นในการทำเหมือง และการนำเข้าวัตถุดิบ คิดเป็นปริมาณมากถึง สี่ล้านห้าแสน ตัน ท่ามกลางการขยายตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของจีนในระดับโลก บริษัทรีไซเคิลแบตเตอรี่ของจีนก็เร่งขยายการดำเนินงานไปต่างประเทศ ให้สอดรับกับนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมของแต่ละภูมิภาค
加入新品设计的时候，
ซี เอทีแอลวางแผนจัดตั้งธุรกิจรีไซเคิลแบตเตอรี่ในยุโรป
我们会加入绿色设计的概念，会帮助电池企业
โดยโรงงานในฮังการีมีกำหนดแล้วเสร็จในปีสองพันยี่สิบหก
形成绿色设计方案。那么，当它一个新品推向市场的时候，
ขณะที่จีอีเอ็มตั้งศูนย์รีไซเคิลแบตเตอรี่กำลังไฟฟ้าแล้ว
我的回收方案就已经准备好了。在不久的将来，
เจ็ดแห่ง
退役的电池作为
เช่นที่สาธารณรัฐเกาหลีและอินโดนีเซีย